Ford Next Gen Ranger กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่าเดิม สวัสดีค่ะ มาพบกับ Channel YouTube นะคะ Ford โปรดีดีค่ะ ค่ะ เรลินค่ะ ที่ปรึกษาการขายของโชว์รูม Ford พระนครมอเตอร์ สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะพาลูกค้ามารีวิวกับบรรยากาศกลางแจ้งสว่างๆนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถสีเทาค่ะ ก็เลยอยากให้ลูกค้าได้โฟกัส แล้วก็ได้เห็นความชัดเจนการตกแต่งแล้วก็สีของตัวรถได้อย่างชัดเจนค่ะ และในวันนี้นะคะเรลินก็มากับเจ้า Next Gen Ranger ในรุ่นของ Sport ค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่เป็นในรุ่นของขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อนะคะ รุ่นเริ่มต้น รุ่นราคาประหยัด เป็นรุ่นที่ให้เทคโนโลยีนะคะ การขับขี่มาอย่างครบครันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนเราจะไปชมนะคะ รายละเอียดของตัวรถแล้วก็การตกแต่งของเขา ฝากลูกค้าทุกท่านค่ะที่เข้ามาในช่อง Channel YouTube นะคะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของการรีวิวนะคะ Next Gen Ranger ทุกรุ่น ให้กับลูกค้าได้รับชมกัน แนวการตกแต่งแบบสปอร์ต สไตล์ออฟโรดหรือแนวสายคลีนก็มีนะคะ มาให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรลินก็มากับเจ้า Next Gen Ranger Sport นะคะ ซึ่งเขามากันด้วย สาม รุ่นย่อยนะคะ ที่มีจำหน่ายให้กับลูกค้าได้ไว้ใช้งานนะคะ เขามากับตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร และมากับตัวเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดในรุ่นเริ่มต้นนะคะ กับราคาตั้งจำหน่ายที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท แล้วสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ Next Gen Ranger Sport ตัวขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อกับราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วเขายังมีสีนะคะให้ลูกค้าได้เลือกกันถึง ห้า สีเลย ไม่ว่าจะเป็นสีคันนี้นะคะ สีเทา Material Grey สีขาว Arctic White สีบรอนซ์เงิน Aluminum Metallic สีดำ Absolute Black แล้วก็สีพิเศษนะคะ Sedona Orange นั่นคือสีส้มนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีบวกค่าใช้จ่ายที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และในวันนี้นะคะ มาดูในด้านของการตกแต่งของเขาเลยค่ะ กับเจ้าคันนี้ค่ะ เริ่มด้วยนะคะ การตกแต่งด้านหน้านะคะ ที่เห็นความบึกบึน ความใหญ่ ความมี บอดี้ที่กว้างขึ้นนั่นคือการ การตกแต่งด้วยการใส่ชุดครอบวายเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นทรง Raptor ให้นะคะ Ford ตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ เป็นสีดำนะคะ เน้นการตกแต่งแบบ Black Edition นั่นเองค่ะ แล้วก็มีไฟสิวนะคะ สีส้มๆให้นะคะ ติดที่กระจังหน้าด้านบนแบบนี้นะคะ เป็นแสงสว่างนะคะ คู่กับไฟที่เป็นไฟ Daylight แสงสีขาวรูป C-clamp ของตัวรถนั่นเองค่ะ โคมไฟนะคะ ด้านหน้านะคะ เขาจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของเจ้าสปอร์ต แล้วก็มีไฟที่เป็น Daylight รูป C-clamp หันเข้าหากันเป็นแสงสีขาวค่ะ ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของด้านล่างนะคะ ในส่วนของการตกแต่งค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ เป็นสี เอ่อ สี piano black สีดำเงานั่นเองค่ะ แล้วก็ชุดครอบวายที่เห็นนูนออกมาจากกระจังด้านหน้าแบบนี้นะคะ เราก็เป็นการครอบลงไปนะคะ ก็คือเป็นชุดแต่งสัญลักษณ์ ดับเบิลยู ไอ แอล ดี นั่นคือชุด วาย ของเขานั่นเองค่ะ ด้านล่างนะคะ ทางโรงงานเราให้เป็นห่วงลากจูง หรือตะขอลากจูงให้นะคะ ไว้ใช้งานแบบออฟโรดนะคะ ตัวนี้มีมาให้สอง สองชิ้นคู่หน้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะยึดแต่ยึดติดกับแชสซีตัวถังรถนั่นเองทำให้การลากจูง ไม่ว่าน้ำหนักที่เท่าไหร่นะคะ สามารถลากได้เต็มที่เลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะมีในด้านของเทคโนโลยีความปลอดภัยที่เราเสริมแพ็กเกจ ให้จากโรงงานมาให้เลยนะคะ รุ่นนี้เดิมของตัวเจ้าสปอร์ตเขาจะไม่มีตัวเซ็นเซอร์หน้าให้ ตัวนี้เราก็มีติดตั้งเพิ่มให้จากโรงงานเลยนะคะ สี่จุดด้านหน้า ตัวนี้ก็จะทำงานควบคู่ไปในในด้านของการควบคุมนะคะ รถให้อยู่ในช่องเลนนะคะ แล้วก็ในด้านของเตือนกันชนด้านหน้าแล้วก็ระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นจักรยานนะคะ หรือเป็นอะไรก็ตามที่จะตัดผ่านตัวหน้ารถตัวนี้จะมีระบบช่วยเบรกให้ด้วยค่ะ บนฝากระโปรงค่ะ เราแต่งนะคะ เป็นสกู๊ปนะคะ ทรง ครึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงทรงไม่เต็มฝากระโปรงนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นเหลี่ยมสันของฝากระโปรงรถที่มาจากโรงงานนะคะ มัดกล้ามที่ตัวรถนี่นะคะ ตัวนี้ นะคะ ความบึกบึนของตัวรถเห็นได้ชัดเลย มาดูด้านข้างตัวรถกันดีกว่าค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ ชุดครอบวายนะคะ เขามาเป็นชุดเป็นเซตกันเลยกับ คิ้วล้อโป่งทรงแรปเตอร์แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ ติดตั้งนะคะ แล้วก็สอดคล้องกับความออฟโรดกับการเพิ่มเติมนะคะ อัปเกรดของแม็กและยางเพิ่มเติมค่ะ แม็กลายนี้นี่สีดำนะคะ แล้วก็เป็นสไตล์อเมริกันนั่นเอง หล่อมากเลย เขามากับไซส์ที่ ยี่สิบสอง นิ้วกันเลยค่ะ มาควบคู่กับยางที่เป็นยางแอมป์ด้วยนะคะ ตัวนี้เพิ่มสมรรถนะการขับขี่ความออฟโรดนะคะ ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระได้อย่างดีเลยค่ะ กับไซส์ยางของเขานะคะ สามสิบสาม นะคะ คูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบสอง กันนะคะ แล้วก็ออฟเซตของเขาเนี่ย สวยๆเลยค่ะ พอดีซุ้มเลยค่ะ อยู่ที่ลบสิบแปดนั่นเอง แล้วมีการปรับนะคะในส่วนของ ปีกนกใหม่ให้ด้วยนะคะ ใช้ปีกนกของโย่งนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเขาก็จะมีชื่อเสียงมากในเรื่องของปีกนกนะคะ เพราะว่าล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วเนี่ย มันทำให้องศาการเลี้ยวหรือว่า ความโฟในด้านของการเลี้ยวมันติดขัดนะคะ เราก็ต้องมีการปรับ องศาปีกนกนะคะ เพื่อให้โฟมากยิ่งขึ้น ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยค่ะของเขาเป็น double wishbone นะคะ ก็จะเป็นปีกนกอิสระแบบสองชั้น ตัวนี้เราก็จะมีปรับให้หนึ่งชั้นนะคะ ก็พร้อมเหล็กกันโคลงคอยสปริงนะคะ ตัวนี้ในเรื่องด้านของช่วงหน้าช่วงล่างด้านหน้านะคะ ที่ปรับมาอย่างดี สัญลักษณ์นะคะ Single Turbo ก็จะเป็นคำว่าเทอร์โบตัวสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เขา ทำเป็น แบบเดียวสีเดียวกับเจ้า Wildtrak นั่นเอง กระจกมองข้างค่ะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ค่ะ ใส่เบ้ารองกันรอยนะคะ ใส่คิ้ว กันสาด ฟิล์มนะคะ แบบเซรามิกให้นะคะ ราวหลังคาด้านบนติดเพื่อความสปอร์ตสวยงามดูเท่ดูสปอร์ตให้ด้านบนค่ะ ค่ะ แล้วก็บันไดข้างนะคะ ตัวนี้เขามีมาให้จากโรงงานนะคะ ไม่ได้อัปเกรดเพิ่มนะคะ แล้วก็บันไดตัวนี้นะคะ คุณสมบัติของเขาก็กันลื่นได้ดี แล้วก็รับน้ำหนักได้สูงมากกว่า หนึ่งร้อยกิโลเลย ด้านหลังตัวรถค่ะ เขามาพร้อมกับ roll bar นะคะ รูปแบบใหม่ของ Hamer นั่นเอง ตอน Next Generation รุ่นนี้นะคะ เราก็มี roll bar ตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้ติดตั้งเพิ่มเติมสวยหล่อเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ในงานของ Hamer ค่ะ งานคุณภาพงานเหล็กชั้นดีนะคะ งานพรีเมียม งาน Hamer นี่เองค่ะ ก็มีไฟเบรกนะคะ ให้ด้านบนด้วย Hamer นะคะ หล่อมากค่ะ ค่ะ ส่วนท้ายของเจ้ารุ่นนี้นะคะ ก็ อะคริลิกนะคะ สามมิติคำว่าสปอร์ตตัวนี้เลย ค่ะ สปอร์ตติดแล้วก็สติกเกอร์เราติดให้รอบคันนะคะ ด้าน ข้างด้านฝาท้ายตัวนี้ติดเพิ่มให้ โลโก้ขนาดใหญ่สีน้ำเงิน Ford เอฟ โอ อาร์ ดี แฝงไปด้วยกล้อง ถอยจอดนะคะ แล้วก็ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ จากโรงงานติดตั้งให้ที่ขอบฝาท้ายกระบะนะคะ กันชนท้ายค่ะ เพิ่มตำแหน่งเซ็นเซอร์ให้นะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังให้แบบนี้เลย ในส่วนของแพ็กเกจเทคโนโลยีนอกจากเซ็นเซอร์หน้าหลังแล้ว ระบบควบคุมรถให้ตัวอยู่ในช่องเลนแล้วนะคะ ระบบป้องกันการเตือนกันชนด้านหน้านะคะ ตรวจจับคนเดินถนนแล้ว ก็ยังมีในด้านของระบบไฟหน้านะคะ auto high beam นะคะ สูงต่ำให้แบบอัตโนอัตโนมัติด้วยค่ะ ในส่วนของชุดไฟหน้า ชุดไฟท้ายก็เป็นชุดไฟนะคะแบบ แอล อี ดี ด้วยมีใส่ชุดครอบไฟไฟท้ายให้นะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ Full แอล อี ดี เนาะก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของไฟสีแดงนะคะ ส่วนหลอดที่เป็นหลอดไฟเลี้ยวกับไฟเบรกยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่เนาะค่ะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที รุ่นสปอร์ต รุ่น Wildtrak นะคะ ที่เป็นสี่ประตูยกสูง เราจะมีตัวบันไดนะคะ ที่เหยียบข้างรถให้สองฝั่งซ้ายขวาอ่าช่วงล่างนี่ไม่พูดไม่ได้เลยค่ะ ช่วงล่างของเจ้าสปอร์ตนะคะ เป็นรุ่นที่อัพจากรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เขาจะมีช็อคอัพนะคะ แบบ monotube ที่ให้ความหนืดความนุ่มนวลในการขับขี่ รถคันนี้เหมาะกับเป็นรถครอบครัวแล้วก็เชิงพาณิชย์ไปในเวลาเดียวกันนะคะ ก็จะได้เป็นโช้คอัพแบบ monotube ให้นะคะ แล้วก็แหนบซ้อนจะให้มาสี่ชั้นนะคะ ในด้านของการบรรทุกเราไม่ได้เน้นหนักมากนะคะ เน้นการขับขี่แบบนุ่มนวลแบบรถครอบครัวนั่นเองค่ะ เห็นรอบคันแบบนี้แล้วหล่อถูกใจใครบ้างคะ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจนะคะ add ไลน์นะคะ ตามช่องทางการติดต่อ ไอ ดี เบอร์โทรข้างล่างนี้หรือลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ มาพูดคุยปรึกษากับเรรินได้ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดพระนครมอเตอร์ สาขาเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งณปัจจุบันนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นโชว์รูมที่ลูกค้าหลายท่านให้ความไว้วางใจในด้านของการตกแต่งนะคะ โปรโมชั่นการขาย ลูกค้าเชื่อใจได้ค่ะสำหรับโชว์รูมแห่งนี้ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วยังไงนะคะก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกัน มาคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเรรินมีเกมสนุกสนุกมาให้เล่นแล้วมีของรางวัลมาแจกกันดีกว่าเนาะก็ยังไงเดี๋ยวไว้ติดตามกันนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ